สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงค่ะพี่น้องค่ะ ของมื้อวันที่ 21 นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะ เอาแลงนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ ข้ามโขงสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ กันนะคะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มาถามเบิ่งเช้านี้ค่ะปู่ มีอันใดเปลี่ยนแปลงบ่คะปู่คะ
มีความฝันปู่ล่ะ ว่างหนึ่งหันเลขสายด่วนเนาะ
ค่ะ
อันนั้นเลขสายด่วน อันนี้ความฝันปู่
ค่ะ
ฝันก็ยังเป็นแบ่งของอิหยังกันเท่านี้ล่ะ ฝันขึ้นก็เลย
ค่ะ
เจ้าก็แบ่งของกันนี่หยังนี่ล่ะ เป็นซุมครูบาอยู่นี่ล่ะ แล้ว
ค่ะ
ครูบาอาจารย์อยู่นี่ล่ะ ซุมมันนั่นเขาเจ้าสิแบ่งของ มันเคียดให้กันปะนะ
ค่ะ
เคียดให้กัน สิฆ่ากันปะนะ สูนให้กันปะนะ
ค่ะ
แบ่งเป็นสี่กอง สี่อย่างสี่กองปะนะ
ค่ะ
แบ่งของกันที่หยัง ก็เคียดให้กัน สูนให้กัน กันได้ฝันหน่อยๆ ก็เลยหูเมีย หูเมียได้ตี 1 พุ้นแหม
ค่ะ
หูเมียได้ตี 1 พุ้นเอ้า โอ้ ฝันจังซี่เนาะ บัดนี้ซั่นเนาะ
ค่ะ
ไอ้แบ่งของกันที่หยังกัน ที่แรกแบ่งกันแล้ว อยู่ผู้ใดว่าที่หลังว่าบ่ได้ว่าซั่น ว่าสิฆ่ากันนั่น สูนให้กันไหม
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าแบ่งให้กันสี่พูดสี่กองก็สิเป็นสี่
ค่ะ
นำผู้ชาย ผู้ชายก็สิเป็น 50 ก็สิศูนย์ สิ 450 บ่ซั่นนี่
ค่ะปู่คะ
คันบ่ซั่นก็นำผู้ชายห้า บ่ห้าก็หก ก็เอา 566 66 ไว้นำแหน่ หาแต่มันชอบเบิ้ล
เอา 66 บ่ค่ะปู่
66 กับ 56 นั่นล่ะ
66 แล้วก็ 56 ค่ะ
สามตัวก็ 450 นั่นล่ะ
ค่ะ
สามตัวเม็ดเดียวโลด
ค่ะ
วงกลมแดงโลดตัวนี้
450 ค่ะ
มันเป็นความฝัน
ค่ะปู่
เขาก็นั่นก็ให้เอฟซีเพิ่นปีซอยนำเอานี่ก็เลย พระเพิ่นแบ่งกัน เขาสิมีแปดอีกซะ บ่แม่นนะ ฉันเน้นนำใดพี่จะเป็นแต่นำในของห้าของหกอยู่นะ
ค่ะ
สี่กองก็สิเป็นสี่อย่างก็สิเป็น 450 นี่ล่ะ
ค่ะปู่คะ
เขาสิเป็นตัวรองไว้จักตัว
ตัวรองตัวไหนคะ
460
460 ค่ะ
สองตัวก็มี 56 66 นั่นละ
ค่ะปู่
กันเบิ้ลไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
66 66 55 นำ สองคู่
66 55
อาจารย์เจ้าคู่เดียว เออ 66 55 นำ ก็ 56 นำละ
ค่ะ
มันเป็นความฝันเลย แปลยับแน่นั่นล่ะ เพิ่นบ่ให้เป็นตัวไหม
ค่ะ
เพิ่นให้แปลเอา บ่จังมื้อนั่นล่ะ ผู้ฝันจังได๋แปลเอา เนาะ แปลถืกก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่หั่น มื้อเลขธูปเลขกันฝันนั่นก็เลย
ค่ะ
มื้อเพิ่นไปขายของตลาดนัดนั่นน่ะ
ค่ะ
มันยังมาออกนำก้นอีกว่า 30 นี่มาเอาไว้แล้วบ่ตาม <laughs> เข้าหมดเจ้าใดแปลไปเข้าหมดเลยมันเลยแต่ว่ามันบ่ออกในมื้อนั้น
ค่ะ
มันออกมื้อนั้น ออกได้แค่ 45 แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
หลุดมาก็ 30 เลย เห็นบ่ เห็นบ่ มันเพิ่นแปลถืกหมดก็ยังว่า ผู้แปลเป๊ะๆ อยู่เด้ แต่ว่ามันบ่ออกพร้อมกันมื้อเดียว
ค่ะ
มันมาออกกับเลขธูปนี่ เลขธูปก็ยัง 46 เลขบ่ เลขกัน ผู้แปลก็ยัง 45 นี่
ค่ะปู่คะ
มื้อรุ่นก็ยังมา 46 มื้อรุ่นก็ยังมา 30 อีก อ้าว ออกนำก้นอีกคือเก่านั่น ออกมาหมดคือเก่ายังว่า
ค่ะปู่
ทั้ง 46 ทั้งกัน 30
ค่ะ
อันแปลบ่ถืกแต่หลักกัน 099 ต้นตัว อันสามคนเขาเจ้าศูนย์ให้กันนั่นน่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
สามคน นั่นกันนั่นน่ะ มันยังมาอยู่ แปลถืกอยู่เด้ แต่ว่าจับบ่ถืก คันแม่นศูนย์ไปอยู่กลางก็ได้เนี่ย 909 ของสิได้แน่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้ศูนย์มันมาอยู่ทางหน้า มันเป็น 99 ซ้ำ บ้าว หาเลยหรอก
ค่ะ
นั่นล่ะ เฮาแปลบ่ถืก เพิ่นไปเป็นความฝัน แปลซอยปู่นำหมอ นี่ล่ะ ปู่ก็ฝันว่าเขาเจ้าสี่หรือห้าคนนี่ล่ะ แบ่งของกันเป็นสี่กอง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวศูนย์ในกันบัดนี้ มันสิบ่มีศูนย์อยู่บ่ เครียดในกันบัดนี้
ค่ะ
ได้เวลาบ่ล่ะ
ได้เวลาพอดีปู่คะ เดี๋ยวข้าน้อยไปเว้าตื่มเอาก็ได้ค่ะ 5 นาทีแล้วค่ะ ปู่ก็สิไปสันข้าวเนาะค่ะ
ได้อันกันนั่นเพี้ยนพอดี
ค่ะ
เอา ให้มีโชคมีหมาน ทุกผู้ทุกคนทั้งเอฟซีมินเด้อ
ค่ะปู่
ได้จับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ มื้อใดล่ะ
มื้ออื่นค่ะ
เออ เอามื้ออื่น 2 ทุ่มก็ 2 ทุ่มครึ่งก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ได้จับเงินแสนเงินล้าน ผู้ใดติดตามก็ได้เฮนำปู่หมดประเทศโลด
ค่ะปู่
เอาความฝันปู่ก็คักอยู่ดอก เอา เฮงๆ ปังๆ เจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะ พี่น้องคะ แนวทางข้ามโขงค่ะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะ มี 450 นะคะ 450 460 55 66 56 นะคะ พี่น้องคะ ปู่เราก็เน้นอยู่ที่ 450 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ 450 นะคะ พี่น้องคะ เอา อย่าลืมค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ พี่น้อง แนวทางข้ามโขงของปู่วัดป่าอุดรนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ ไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ